สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้ค่ะ มาอัปเดตโครงการม33เรารักกันนะคะ ฟังข่าวแจ้งจากกรุงไทยนะคะ เพื่อยกระดับการให้บริการ โครงการม33เรารักกัน ธนาคารจะทำการปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มีนาคม 2564 ช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของทุกวัน ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมนะคะ 18 19 20 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าของทุกวัน เราก็จะไม่สามารถเข้าไปดำเนินการใดๆกับแอปเป๋าตังของโครงการม33เรารักกันได้นะคะ ซอนย่าวาไรตี้แจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบโดยทั่วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนย่าวาไรตี้ แล้วก็รับฟังข่าวในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ